สวัสดีค่ะ มาเก็บกระเทียมป่า ขึ้นใหม่กำลังชอนดินขึ้นมา งามมากเต็มแผ่นดินเต็มหน้าดินเลยค่ะ มาค่ะ กระเทียมป่าค่ะเพื่อนๆข้างทางค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เสียงรถก็วิ่งไปวิ่งมา อยู่ข้างทางมันก็เป็นเบี้ยเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าขึ้นไปสูงๆ มันก็จะยาวกว่านี้ค่ะ กำลังขึ้นเลยค่ะ หิมะเพิ่งจะหมดค่ะ โหยสะออนค่ะ สะออนกระเทียมป่า นอร์เวย์ค่ะ เก็บก่อนที่มันจะแก่ค่ะ มันชอนใบไม้ขึ้นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มันชอนใบไม้ขึ้น อีกหน่อยนะคะ หนายิ่งกว่านี้จะมองไม่เห็นพื้นเลยค่ะ ใหม่ๆก็จะมองเห็นพื้น ตอนนี้ก็กำลังชอนใบไม้กำลังขึ้นมาค่ะ ถ่ายมาฝากเพื่อนๆก่อนนะคะ โหกำลังชอน แย่งกันขึ้น หนาตึ๊บเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ ดูชัดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีตรงไหนว่าก้าวไปแล้วจะไม่เหยียบค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเดินค่ะ แต่มันก็ขึ้นค่ะ ทางที่เราเดิน เราก็จะเหยียบไปค่ะ กำลังเป็นเบี้ยค่ะ เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วค่ะ เขียวๆนั้นมีแต่กระเทียมเท่านั้นเลยค่ะ อีกหน่อยสีน้ำตาลที่เห็นเป็นใบใบไม้แห้งก็จะไม่เห็นค่ะ อดถ่ายไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายมา ให้เพื่อนๆได้ชม แล้วเดี๋ยวเวลาจะมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บพร้อมกันนะคะ กำลังชอนค่ะ หนาตึ๊บเลยค่ะเพื่อนๆกำลังชอนขึ้นค่ะ มีอยู่ทุกที่ทุกย่างก้าวเลยค่ะ โหเยอะมากค่ะเยอะจริงๆไม่ใช่เยอะเล่นๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็เดินอยู่ข้างทางค่ะ ข้างทางนี้ก็มีแต่ป่ากระเทียม มันกำลังขึ้นค่ะ กำลังงามมากเลยค่ะเพื่อนๆโหย อย่างนี้ ใครขับรถผ่านไปผ่านมายังไงก็ต้องมองเห็นค่ะ โอ้โห มันหนาตึ๊บเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ข้างถนนนะคะเพื่อนๆรถถึงได้วิ่ง ไปมาอย่างนี้โอ้โหมันงามค่ะสะออน คือที่นอร์เวย์นี้ฝนมันดีค่ะ ฝนมันฝนมันดีแล้วใบมันก็จะงามค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นใหม่ หากใครจะเก็บก็มาเก็บนะคะ มันแก่ไปแล้วเสียดายค่ะ โหนี่ขนาดข้างทาง เดี๋ยวถ่ายถนนให้ดูค่ะ นี่ค่ะถนน คือมันจะหาง่ายค่ะ อยู่ข้างถนนค่ะใครขับไปขับมา ก็จะเห็นเขียวขจีทันทีเลยค่ะ โอ้โหเยอะค่ะเยอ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 ะมากค่ะ เป็นกระเทียมที่ รอคอยค่ะ ผักประจำปีค่ะเพื่อนๆโหย สะออนค่ะสะออน ของฟรีค่ะเขาไม่หวงค่ะ เก็บได้ค่ะ ขึ้นใหม่ก็ขอถ่ายไปฝากเพื่อนๆค่ะ ใบไม้ก็ยังไม่ออกแล้วต้นกระเทียมก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะเพื่อนๆ อีกหน่อย ใบไม้ก็ออกมันก็จะเป็นร่มค่ะ มันก็จะเขียวไปทั้งป่าเลยค่ะทีนี้แต่ตอนนี้พื้นเขียวค่ะ ตรงนี้ก็กำลังชอนออกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มเนื้อที่เต็มพื้นที่เลยค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นผักแรกของปีค่ะคือกระเทียมป่าค่ะ ขึ้นมาแน่นเลยค่ะเพื่อนๆ พูดแต่คำเก่าๆ เพราะว่ามันแน่นค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีค่ะ มันกำลังชอน คือโผล่มาจากใบไม้นะคะเพื่อนๆ ใบไม้ไปปิดบังมันนะคะ ทั่วพื้นแผ่นดิน ทั่วพื้นธรณี <laughs> อันนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ อีกหน่อยเดี๋ยวเก็บได้ค่ะเพื่อนๆ ถ่ายมาฝากให้ เพื่อนๆได้ชมไปก่อนค่ะ ยังไงแล้วเดี๋ยวมาเก็บด้วยกันค่ะ เก็บพร้อมกันนะคะ มาดูลาดเลาให้เพื่อนๆค่ะ